เราจะเปิดคลิปกันยังไงดีฮะ
ไอ้เชี่ยเราบอสเป็นในหัวทองกูเห็นไอ้บอสเป็นหัวทอง
ไหนเหมือนกันดิเหมือนกันหมดโอ้ยเป็นผู้ชายทั้งสามคนเลย
ไอ้เชี่ยเราดีหัวทอง ไอ้เชี่ยสามแฝด
ทำไงดีอ่ะ
เมื่อกี้
โอเคครับเราจะเปิดคลิปเราเข้าไปเลยแล้วกัน
เมื่อกี้เป็นอีดา ไม่เปิดไอ้เชี่ยเข้าเลย
ไป เข้าเลยเข้าเลย
มาเลย
วิ่งไปแย่งกันเปิดคอมพิวเตอร์ในร้านนี่แหละไป
เออเราต้องทำอะไรบ้าง
เปิดคอมพิวเตอร์ในร้านก่อนเลยครับผมตอนแรก
อ่ะครับอ่ะครับเปิดคอมพิวเตอร์ครับ
โอเค ทีนี้เราจะต้องสั่งนะฮะเข้าไปที่หน้าสั่งของเดี๋ยวผมจะบอกสั่งอะไรบ้างนะครับคุณจ่างมนมน
อ่ะครับ
สิ่งที่เราจะต้องสั่งคือ
market ครับ
เห็นเมนูซ้ายบนไหมฮะมันเขียนว่าอะไร
มัน bug ครับ
มัน bug เพราะอะไรวะ
Open Market Application อ่ะมึงลอง
ปิ ดคอม
อ่ะ
เฮ้ยยังไม่ได้สั่ง
เปิดใหม่
แล้วปิดคอมทำไม
ไอ้นี่ไงคอมมันพังไง
ทำไม
คอมมันพังไง
ของ พังเฉย
กดเข้าไปที่ Market ครับ
มันแย่งกันเข้าได้บอกว่าวะ ที่มันแย่งกันเข้านะ
กดเข้าไปที่ Market ครับแล้วก็เลือก add frozen beef
เส้นปีบ
แล้วก็ burger bun
ไม่มันคนเดียวทำก็ได้
ก็ใช่ไงแต่ว่าจะบอกไงว่าทำอะไรบ้างซื้ออะไรบ้างไง
ไม่เดี๋ยวกูทำเองไหมถ้าไง
เอ้ยอยากพูดเนี่ยเอาอันนี้เอาอันนั้นเอาอันนู้น
เออ นี่เหรอ
โอเคผมไปรอรับของข้างหลังร้านแล้วครับผม
แล้วถ้ามีคนมือ แล้วถ้ามีคนมือบอลปิดเครื่องก็คือไอ้คนที่สั่ง
โอเคเดี๋ยวผมไปรอข้างหลังร้านนะผมรอของแบบใกล้ชิด
อ๋อนี่มันเห็นเลยโอ้โหเจ๋งว่ะอันนี้เจ๋งนะอันนี้เจ๋งนะฮะแบบ
เดี๋ยว
เอ้ย
เห็นเลยว่า
นะแล้วมันติด
โอ้โห
แล้วมัน
เห็นละ
เดี๋ยว
สั่งยังไง
ผมสั่งให้ไหมครับผู้จัดการ
กด เออกด
อ๋อเลตะกร้า
เดี๋ยวผมสั่งให้ไหมผู้จัดการ
เออเออ ใช่ใช่ อ้าว
ใครมึงกดอะไรเนี่ย
ไอ้นนท์มึงสารภาพมาเลย
ไอ้เหี้ยคน ที่แย่งกันโกรธด้วยคนนี้นะ
ไอ้นนท์มึงอ่ะ กูไม่ได้ทำอะไรเลย
ราคา
คือสามอย่างนี้
โอ้โห
เอ้ยมาแล้วรถบรรทุกมาแล้วรถบรรทุกมาแล้ว
เข้าทางไหนเข้าทางไหนเข้าทางไหนครับ ผมทำการบังรถบรรทุกแล้วครับผม
อ้าวทะลุผ่านไปเลย เหี้ยไปกับรถบรรทุกเลย
<laughs>
มันวิ่งไม่ได้เหรอวะ
มีไม่ได้ก็ได้แค่นี้
ไม่ได้เออ
โอเคเตรียมตัวเปิดรับลูกค้า
เสียดาย
ไหนมึงอยู่ไหนกันเนี่ย
ถู
เปิดประตูเปิดประตูเปิดประตู
หลังร้านหลังร้านหลังร้าน
คลิกขวาคลิกขวาถ้าอยากหยิบเป็นชุดคลิกขวานะ
ไอ้เหี้ยไม่ ไม่ไม่เห็นเลย
ถ้าอยากหยิบเป็นชุดต้องคลิกขวานะครับผมจะเอาเบอร์เกอร์วางไว้แถวๆข้างหลังนี่นะครับชั้นข้างหลังสุดนี้
นี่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  เอาของมาวาง มันบอกให้เอาของมาวางทุกโฟร์เหี้ย
นี่นะผมวางตรงนี้นะ ผมจะเอาเบอร์เกอร์ที่จะต้องใช้ไว้ข้างในร้านนะ
เออวะ วางพื้นตรงนี้เนี่ย
ผมไม่วางพื้นอะ
ไว้ไหนเนี่ยนี่ไว้ไหน
นี่วางพื้นตรงนี้
แล้วแต่เลยแล้วแต่สะดวกที่แบบเราสะดวกเราอะ เอาแบบที่หยิบง่ายเห็นได้ชัดทุกคนสามารถเข้าใจได้อะครับ
อันนี้มัน โอเค
อันนั้นคือหลักความเป็นจริงการทำงานไป
ตอนนี้คืออะไร
หยิบของหมดรถยังครับเนี่ย
Full the beef plate
หมดแล้วปิดโอเค
เอาตี้อะไรแพตตี้
ทีเนี้ยผมไม่อยากเป็นคนย่างเลยรู้สึกเอ้ยผมเป็นคนย่างดีกว่า
จัดการเลย
ผมเป็นคนย่างเบอร์เกอร์ดีกว่าครับผม เออ
คือมันต้องใส่ในตู้เย็นปะ
หลังจาก ผมจะสอนนะครับผมคุณเจ้าผู้จัดการร้าน หลังจากที่คุณผู้จัดการร้านเอาอันนี้ใส่นี่แล้วใช่ไหมครับให้ผู้จัดการร้านหยิบถาดนี้ออกมานะฮะหยิบถาดนี้ออกมา
อ่านเนี่ยอะไรวะไหนวะ
ถาดนี้ burger patty container นะฮะ แล้ว ก็เอา
What the fuck ต้องใส่คอนเทนเนอร์
frozen beef patty เนี่ยเอามาใส่ในคอนเทนเนอร์นี้ฮะจะเป็นแบบนี้ หลังจากนั้นเราก็เอาอันเนี้ยหยิบมาแล้วก็ใส่ทอดอย่างนี้ได้เลยนะฮะ แล้วก็เอาตะหลิวในการงัด
อ๋อ
เบอร์เกอร์ขึ้น
อ๋อ
แต่ทีนี้เนี่ยผมจะย่างเยอะๆไปเลยเพราะว่ามันต้องใช้เยอะ
เอ้ยเขาจะเอา medium rare เปล่า
ผมจะต้องมีถาดเก็บ ยังไม่ได้ไปนี่เลย
อ๋อนี่ไงมี top dead ด้วยเปอร์เซ็นต์
เดี๋ยวนะมันต้องใส่ช่องนี้ปะวะห้องเย็น
เออ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือ่นกัน
ใช
เดี๋ยวผมเอาทำการ
เออนี่ห้องเย็น
ไม่ทราบว่ารบกวนใครก็ได้ดูเบอร์เกอร์ให้ผมที
บอกว่าให้เอาเนื้อใส่
ใส่ห้องเย็น
โอเคเดี๋ยวผมจะเตรียมขนมปังนะครับทุกคน
ไม่ใน burger patty container
เดี๋ยวผมจะเตรียมเบอร์เกอร์ทุกคนเอง
อ๋อมันมีบอกด้วยว่า
โอ้ให้เอาใส่ในนี้ไม่ใช่หรอ
เดี๋ยวผมเตรียมขนมปังก่อนนะครับ ผมเตรียมขนมปังเรียบร้อยแล้วครับผม
โอ้ยมันมีระดับความสุกด้วยว่ะกำลังทึ่ง
ใช่ครับ
สุกเกินไปอันนี้คือสุก108%สุก 102
ไอ้ griddle อยู่ไหน
griddle คืออะไรวะ
อ๋อไอ้นี่
สุก100%นี้เสร็จแล้วหนึ่งชิ้น
แล้วมึงถือ spatula อยู่ปะเนี่ย
ใช่ใช่ใช่ กำลังแงะเนื้ออยู่
เบอร์เกอร์ bun ครับ
Pick the patty from the griddle using a
นี่ไง
burger patty tray
นี่โอ้โหเป๊ะๆเลยนี่โอ้โห โอ้ยสนุกละสนุกละย่างย่างย่างเนื้อไอ้เหี้ย
ดีมากครับดีมาก ประกบประกบประกบ
นักย่าง โอ้แล้วมีสองเตา
แล้วก็ทำการ wrap ปึ๊บปึ๊บปึ๊บแบบนี้ครับแบบนี้
อ่ะ
แบบนี้
เอามาชิ้นดิ
เอาชิบหายแล้ว
อ่ะ
แกะไม่ได้ด้วย ทิ้งทิ้งผมต้องเอาไปทิ้งก่อนนะครับ ผู้จัดการไม่มีใครเห็น
อะไรมึงไม่ปักเปล่าเหรอ
ผมจะเอาไปทิ้ง ผมทำการทิ้งเรียบร้อยแล้วครับผู้จัดการ
ไอ้เหี้ย
เบอร์เกอร์นั้นจะไม่มีอยู่ในสารบบโลกใบนี้นะฮะ ไอ้ชิ
โคตรกาก
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยแล้วอันไหนวะอันไหนทำแล้วอันไหนไม่ทำวะเนี่ย
ทำอะไรอ่ะ
โอเคนี่คือทำแล้วใช่ไหม
เขาแสดงว่า โอ้แสดงว่า
แล้วมันยากแล้วมันดูเวลายังไง
ผม
นี่มันต้องดูความสุกเนื้อบอสบอสบอสเอาไปวางใช่ไหมเห็นว่าเราเมาส์ไปชี้ที่เนื้อเห็นว่า top ดอนดอนเนซิ่งอะไรเนี่ย
ต้องเท่าไหร่100 เหรอ
ร้อยเนี่ยมั้ง
100 ทู่ 100ทั้งคู่เลยครับ ลูกค้าจะได้ไม่ตาย
หรือจะเอา medium rare ว่า
สั่ง
medium rare ก็50 50ไอ้เหี้ยแสดงว่ามันต้อง
เปิดร้านเลยได้ไหม
มันมี rotation ด้วยว่ะ หมายความว่ายังไงวะหมุนเนื้อนะ
โอเค
ความไงกลับไงพ่อหนุ่มขาเลาะ
ไม่หมุนมันคือหมุน
ไม่หมุนคือ flip ไม่กลับคือ
เอาเหรอ
flip
หมุนคือหมุนแบบ spin อะแดะ
อ่าโอเค
spin เนื้อไอ้เหี้ย
ผมไปเปิดร้านดีกว่า
สปินเนื้อได้ยังไงวะ
ทุกคนน่าจะยังตั้งตัวไม่เสร็จแต่ผมจะทำทุกอย่างเอง เอ้ยเจ้าของร้าน ผมเปิดร้านแล้ว
กำลังปิ้งอยู่ เพลิดเพลินกับการปิ้ง
ก็ผมเปิดร้านแล้วว่ะไปเปิดเลย โอ้โหโอเคลูกค้าคนแรกมาแล้วนะครับ
สุก สุก 100%
ผู้จัดการ ผมจะเป็นแคชเชียร์ที่ดี รบกวนผู้จัดการไปตั้งชื่อร้านหน่อยครับข้างหน้า
เอาบอสไปบอสไปเดี๋ยวกูดูเนื้อให้
โอเคครับผมแฮมเบอร์เกอร์หนึ่งที่ครับ ไปแล้ว
เอาไปเลยครับหยิบเบอร์เกอร์ไปเลยครับ
นะครับผมไปเซิร์ฟ
เอาไปตั้ง
ไม่ทราบว่าลูกค้าทานที่อื่นมาก่อนหรือเปล่าครับผม
คนดูว่า
วันนี้มีบริการพิเศษกินที่นี่แถมถาด โอ้โห บวก 92 popularity ครับผมลูกค้าท่านนี้
กิน
มีความสุขมาก
อะไรวะ
ทำอะไรต้องทำอะไร
ต้องทำการย่างเบอร์เกอร์เยอะๆเลยฮะ
บอสต้องออกไปตั้ง บอสออกไปตั้งชื่อร้าน
ไปตั้งชื่อร้านก่อนใช่
หน้าร้าน
โอ้ยเสร็จไปตั้งกี่อันแล้วฮัลโหลดูมาก
ย่างไปตั้งชื่อร้านก่อนนู่นเป็นเจ้าของร้านต้องตั้งชื่อร้านด้วย
เออเจ้าของร้านต้องตั้งชื่อร้านนี่
ตอนนี้ลูกค้าใหม่มาแล้วต้องสวัสดีด้วยนะครับทุกคน สวัสดีครับคุณลูกค้ายินดีต้อนรับครับผม
ลบบัง
ไม่ทราบว่าจะรับขนมจีบซาลาเปาเพิ่มไหมครับโอเคครับ
อ๋อเราก็ต้องหยิบมาทีละแผ่นนะ
เอาแค่เบอร์เกอร์อย่างเดียวนะครับ
ไหนตั้งชื่อร้านยังไง
ข้างหน้าข้างหน้าเดินไปหน้าร้าน
ไปที่ หน้าร้านแล้วกดที่คำว่า FastFood หน้าร้านในตรงไอ้เนี่ย
ใช่ครับ
ตรงว่า
เอ้าลูกค้าไปไหนอ๋อ เงยหน้าขึ้นไปก็ตั้งชื่อได้เลย ฮิ
อ๋อ
ว โอเคครับคุณลูกค้า รับอะไรดีครับ อุ๊ย อันนี้เบอร์เกอร์นี้ลูกค้าต้องการ2ชั้น คุณไปทำมาใหม่เขาต้องการที่มีเนื้อ2ชั้น
อะไรวะ นี่อะไรเนี่ย double burger กูยังไม่ได้ใส่
ไปทำมาไปทำเพิ่มไปทำ
ยังไม่ได้ทำอะไรเลย
อะไรอ่ะ
เออ
เขา
double burger คืออะไร
ต้องการไอ้นี่ก็ปิ้งแล้วนี่ไม่ใช่เหรอจะไปย่างไม่ต้องย่างก็ได้
ไม่ดูดูตรงไหน
มันดูเหมือนย่างได้
ไม่ต้องย่างก็ได้ฮัลโหลเอาไปใส่เลย
เมนูดูตรงไหน
นี่จอ
เมนู
เนี่ยจอตรงเนี้ยบอสเห็นป่ะจอแบบร้านเลย
ลูกค้าคนถัดไปกำลังจะมาแล้วเบอร์เกอร์พร้อมหรือยัง
เบิ้ลเบอร์เกอร์
ใส่ไปสอง
สวัสดี
ร้าน
อันถูกปะ
ครับยินดีต้อนรับครับผม
ใช่ใช่ต้องหยิบอีกอันหนึ่งมาใส่บอสไหนลองดิ
โอเคอันธรรมดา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 
เชีย เชีย double burger
เอาแล้ว double อ่ะ
เอา double ไปเสิร์ฟ
เอาแบบ double แยกไหมผมเดี๋ยวผมไปเสิร์ฟให้ครับคุณลูกค้า
เนี่ยตรงเนี้ยอยู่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 
นี่นี่นี่อยู่นี่ตรงนี้ตรงนี้
ใจเย็นครับใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ตรงนี้ครับเชฟไอ
ได้ครับไม่ใช่ผมเป็นแคชเชียร์
ไอ แคชเชียร์ เอานี่ไปด้วยอ่ะอันนี้เดี๋ยวต้องมีคนมาสั่ง
แยกให้หน่อยได้ไหมว่าไหนควรจะ ไม่มานั่งโต๊ะด้วยกันแล้วมันเสิร์ฟไม่ได้เว้ยพ่อหนุ่มขาเลาะ
ว่า โอเค
ฮิฮิแล้วเป็นคนแยกงานทั้งหน้าแคชเชียร์ผมงอน
หมอนเหี้ย
<laughs> เออ
แล้วเสิร์ฟยังไงอ่ะ
เสิร์ฟใส่ถาดก่อนใส่ถาดก่อนแล้วถึงจะเสิร์ฟได้
ไอ้เหี้ยแม่งจะมีคนสั่งพี่เลนป่าวะไอ้เหี้ยเอาขนมปังด้านเดียว
แล้วเสิร์ฟใครอ่ะ
เอ้ยเชี่ยกูลบ100 popularity ไปแล้วไอ้สัตว์เอ้ย
แล้วเสิร์ฟใครอ่ะ
เสิร์ฟอะไรไป
เจอโต๊ะคนที่ไอเนี่ยคนที่เนี่ยคนเนี้ยจำหน้าไว้เนี่ย จำหน้าคนที่รับ item ไว้นี่คนนี้คนนี้ คนนี้
แฮมเบอร์เกอร์แฮมเบอร์เกอร์ครับแฮมเบอร์เกอร์ชิ้นนี้ครับ ชิ้นนี้ครับเอาไปเสิร์ฟครับ
นี่อะไรเนี่ย
ไอ้อีนี่มันเสิร์ฟยังไงอีเหี้ยเนี่ย
นี่อะไร
มันเมียมานั่งกินอยู่คนนั้นปล่อยมันไปครับ
มีอีเมียมันนั่งกินอยู่บ่อยมันเลย
มีเมียมานั่งกินอยู่ปล่อยมันไปครับ เย้
เอาของเหลือไปทำอะไร
ยังไม่ทันได้ถึงโต๊ะโอ้ยตังเก็บตัง มุมมิบมุมมิบนะ
ของเหลือไว้ทำอะไรกันนะกูที่อยู่นะ
ไอ้เนี่ยคืออะไร ไอ้เนี่ยคืออะไรไม่แดก
ตัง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  เก็บถ่ายเก็บถ่ายเก็บถ่าย
อีนี่คือไม่แดกเหรอ
เปล่าหรอกกูไปเสิร์ฟผิด เก็บถ่ายเก็บถ่ายนะ
อ้าวแล้วมันแวบยังไงอีแวบเบอร์เกอร์
ครับผมต้องการ double เบอร์เกอร์ครับผมหนึ่งที่
มีแต่แวบครับสักครู่ครับ
Hello?
double เบอร์เกอร์สักครู่ครับ
โอเค โอเคขนมปังธรรมดาผมตามไปเสิร์ฟที่โต๊ะเลยครับผมลูกค้า คนเสื้อน้ำเงิน
มันต้องสั่งอะไรเพิ่มไหมเนี่ย
สั่งดูสต็อกให้ดีๆครับคุณผู้จัดการ
double เบอร์เกอร์อยู่ไอ้เชี่ยแล้วมันคือแวบเบอร์เกอร์ทั้งสองอันเลยโคตรเหี้ยอันนี้
ก็ใช่ไงก็เลยไม่ยุ่งไงกูก็เลยแบบ
อันนี้ double เบอร์เกอร์
อันนี้นะไว้นะ
ไอ้เหี้ย
แล้วอีกอันไว้ทำอะไร
เออไม่รู้อาบแล้วครับ
ว่าเลยว่าไอ้เหี้ย double เบอร์เกอร์ว่ะ อุ่นเลยเหี้ย double เบอร์เกอร์
เก็บตังค์เก็บตังค์ ยุงกัดคันก่อนเข้าทีนึง มีใครสั่งอะไรนะครับเมื่อกี้
อ้าวทำไมลบร้อย
อ้าวทำไมลบร้อยใค
ลบร้อยอะไรอ่ะ
รเสิร์ฟอะไร
ก็เสิร์ฟผิดไปอันหนึ่งไงจำได้ปะที่บอกลบร้อย popularity
ใช่ แล้วมันลบร้อยแล้วมึงเสิร์ฟแล้วมันก็แฮมเบอร์เกอร์ปกติไม่ใช่เหรอ
ไม่เหมือนกันมันอาจจะไม่สุกไง โอเคครับ
ที่อะไร
ไม่สุกควยอะไร
เบอร์เกอร์ธรรมดาหนึ่งที่ครับผมไม่ผักมีแต่เบอร์เกอร์ธรรมดา
เอาไปทิ้งไหมไอ้เหี้ย
เอาเนี่ยเบอร์เกอร์ธรรมดาเนี้ยน่าจะเสิร์ฟได้เนี่ย
ไม่เมื่อกี้มันเสิร์ฟไปร้อยมันลบร้อยไปนะ
ไปลองเสิร์ฟดูคนเนี้ย
อันนี้เบอร์เกอร์ธรรมดาครับเบอร์เกอร์ธรรมดาครับอยู่
ไอ้เหี้ยมาทิ้งไอ้สัตว์
พูดนะ
เบอร์เกอร์ใหญ่ทิ้งแล้วเอา
เบอร์เกอร์ธรรมด
ทิ้งแล้ว
กูไม่รู้ว่าคืออะไรเว้ยเมื่อกี้ก็ลบร้อยกูก็เลยแบบอะไรวะ
า เบอร์เกอร์ธรรมดาอยู่ที่แคชเชียร์ครับ
เบอร์เกอร์ปริศนากับโรงเรียนมหาเวท
โอ้ยอย่าเกะกะดิ
<laughs>
เบอร์เกอร์ปริศนากับโรงเรียนมหาเวทนะฮะ
ขวางแม่งเลยเสียรำคาญ
เบอร์เกอร์ธรรมดาหนึ่งที่ครับผม
อยู่ที่แคชเชียร์ครับอยู่ที่แคชเชียร์ครับ
โอเคครับโอเค
ไอ้เชี่ยเนื้อแม่งสุกโคตรไวเลยครับ
ขวางแม่งเลย
ไม่เป็นไรผมเดินอ้อมได้ครับ
ขวางแม่งตรงเนี้ยจบไอ้เหี้ย
เอ้า ลูกค้าไปไหนวะเนี่ยกูจำหน้าลูกค้าไม่ได้ชิบหายแล้ว
กูขวางแม่งตรงนี้เลยมาดิไอ้สัส
ไอ้เหี้ย
ไปเก็บตังค์ไปเก็บถาดก่อนครับผมตอนนี้
ไอ้เชี่ยแดกเนื้อ charcoal
เออ
Hello?
ไอ้นะชาโคไหนวะ
นี่ไงดูที่ตะหลิวดิ
เฮ้ยเฮ้ยทำแบบนี้เหรอเนี่ยอ้อมไกลเลย
charcoal ไอ้เหี้ย โอ้โหอันนี้สุกเกินไปนะครับคุณนนท์
เบอร์เกอร์โนนเบอร์เกอร์
คู่ครับสักครู่ครับ วางก่อน
กูกำลังคิดอยู่นะว่าถ้าเกิดจะเสิร์ฟอ่ะให้เขามา
ให้
wrap เองดีไหม
ให้ลูกค้าแวบเองอ่ะ
ไม่ให้คนที่มาเสิร์ฟ wrap เอง
อันนี้ครับ
ให้คนที่มาเสิร์ฟอะเช็คก่อน
อันนี้ครับอันนี้ครับเว็บอันนี้เบอร์เกอร์ธรรมดาครับ
เออเหมือนกระดาษมันใกล้จะหมดแล้วนะกระดาษ
กระดาษใกล้จะหมด หมดก็หมดไอ้เหี้ย
หมดก็หมดก็ไม่ได้ดิต้องสั่งดิขนมคาเลาะเดี๋ยวสั่งให้
นี่อะไร double เบอร์เกอร์
ลอมเบิงอยู่เด้อถ้าหากว่าเธอ
double เบอร์เกอร์ของโต๊ะ โต๊ะเจ็ด double เบอร์เกอร์โอเค
นั้นเลย
มีโต๊ะอยู่กูเห็นแล้วไอ้เหี้ย
แล้วนี่อะไรอันนี้
โอเค
โต๊ะเจ็ด double เบอร์เกอร์
ไม่รู้ได้ไงดูยันโตเลยเหรอ
โต๊ะ 12 แฮมเบอร์เกอร์นี่ไงมันมี table number อยู่
อ๋อเออว่ะ เค
อันนี้โต๊ะเจ็ดเอาละ
แต่เป็นเบอร์เกอร์เพิ่มแล้วมึงเอาเบอร์เกอร์มาตั้งมันข่วยเลยเหรอ
โต๊ะเจ็ดอยู่ไหนวะ อ๋อมันต้องใส่ถาดเหรอ ขอลองเสิร์ฟเองบ้าง
ต้องใส่ถาด
คุยเหอะ
จะไปถึงคุยเหรอ
เอาไปเหี้ย เอามึงอะไอ้ดอก100 popularity เนื้อสุกไป
ห่วย แล้วมึงลุกไปไหนอ่ะ
คุย
ทิ้งให้หมดเลยนะทิ้งให้หมดเลยนะอะไรที่มันสุกไปนะ
double แฮมเบอร์เกอร์เหี้ย
เปิดยังให้ร้านเจ๊งกันเนี่ยตอนแรกๆกู
ไอ้เหี้ยเนื้อหมด สั่ง
สั่งแล้วสั่งมาแล้วผมรู้ต้องทำอะไร
ไอ้เหี้ยมันจะลบร้อยอีกไหมเนี่ย
ผมสั่งมาแล้วมาแล้วของมาแล้ว
เออ
โอ้ มันต้องสุกพอดีด้วยไอ้เหี้ย
โอ้สั่งมาแล้วทุกคนย่างเนื้อเลย
ต้องไม่เกิน100ได้ครับได้ครับเดี๋ยวจัดการให้ครับ
ผมจะเก็บของให้
แล้วอีแฮมเบอร์เกอร์เนี่ยต้องทิ้งไหมเนี่ย
ทิ้งไปเถอะอันที่แบบคิดว่าไม่ได้ใช้แล้วอ่ะไม่รู้มันคืออะไรด้วย เบอร์เกอร์ปริศนา
เบอร์เกอร์พิสดาร
<laughs> เบอร์เกอร์ปริศนาจะทำไง
นี่อะไร
ไม่ถึงบอกไงถ้าเกิดว่าจะส่งอ่ะให้นี่ไหม
double แฮมเบอร์เกอร์ ให้คนย่างสุก
เออ
เย่แหละ
ให้แคชเชียร์ส่งพ่อหนุ่มให้แคชเชียร์เช็คไง
อ๋อ recheck recheck กัน recheck เรา
เออให้แคชเชียร์เช็ค
เออโต๊ะหกอะเมื่อไหร่อะโต๊ะหกอะ
ต้องมีการ
ให้แคชเชียร์เช็ค
หนึ่งต่อหกรอก่อน
เนี่ยไอ้เฮียนี่อีกคนเนี่ย
รอไปก่อน double เบอร์เกอร์
ทิ้งกล่องกันดีกว่าเป็นคนดีก่อน
สอง
แป๊บหนึ่งครับ
ระหว่างที่เขากำลังเหนื่อยกันเราทำงานเบ็ดเตล็ด โอ้โห ถาดเต็มโต๊ะเลยว่ะ
ใกล้สุกแล้วใกล้สุกแล้วใกล้สุกแล้ว อ่ะ
โอ้โหไม่เก็บตังค์อ่ะ
เกินเรื่องไม่เยอะบ้าง
ใช่แต่ที่กู
ไม่เก็บตังค์อ่ะตังค์เต็มโต๊ะเลยผู้จัดการ
ไหนตังวะ
กู
นี่ไงข้างโต๊ะเนี่ยผู้จัดการเนี่ย
โอ้โห ไอเศษกระดาษเนี่ยนะ
เรา จะขาดทุนแล้วนะถ้าไม่เก็บตังค์อ่ะ
โอ้มองเห็นมากมั้งไอ้
โอ้โหมองเห็น
ผู้จัดก
เหี้ย
มากเลยเนี่ย
าร เราไม่เราทำธุรกิจให้ผู้จัดการ
มองอย่างยากเลย
เราไม่ได้ทำฟรีเราต้องเก็บตังค์ด้วย
ก็คือ
เฮ้ยวันนี้ขาดทุน
ต้องร้อย
วันนี้ขาดทุน
ถ้าเกินร้อยแบบ
ขาดทุนเพราะแฮมเบอร์เกอร์มึงแหละไอ้สัตว์
ผมยังไม่ได้ย่างเลยฮัลโหล
อย่างที่กู โคตรยากเนี่ยอะไรเช่น
ผมยังไม่ได้ย่างเลย
เบอร์เกอร์150ไปส่งให้ลูกค้า
เนี่ยเขากินนานแล้วเราสองคนต้องมากดดันลูกค้าท่านนี้นะรู้ป่ะ
แฮมเบอร์เกอร์ไว้ตรงนี้ครับ
กินนานได้ป่ะคุณลูกค้า
แล้วมันเอาถาดใส่ไอ้นี่ได้ยังไงวะ เทคอ๋ออ๋อนี่ไงถาด
อุ้ย ได้ลูกค้าด้วยเหรอวะ
เอาวิดีโอ เอาถาดใส่ตู้เย็นไว้ก่อน
แต่ตู้เย็นทำไมก่อน
อ้าว เราเนื้อมันในนี่ไง
อ๋อ อ๋ออ๋อ
เนื้อ
โอเคเก็บตังค์เรียบร้อยแล้วปิดร้านกัน
เก็บของกันดิ
เก็บตังค์เรียบร้อยแล้ว
เออร้านเลย
โอ้โหทำเบิงอยู่เด้อถ้าว่าเธอมีอะไรต้องเติมสต็อกคืนพรุ่งนี้ไหม
ไม่รู้จัดการเอาเองแค่ปวดหัว
เนื้อ
แล้ว เราซอสเราไม่ได้ใช้เลยเหรอมันต้องใส่ซอส
น่าจะพรุ่งนี้หรือเปล่า
น่าจะยังไม่ได้ใช้ตอนนี้นะเออพรุ่งนี้น่าจะได้โดนอ่ะนี่ไงมี
หรอ
ketchup แล้วเนี่ยนี่ไง
สั่งเนื้อเพิ่มสักหน่อยแล้วกันนะ
เรามี ketchup ให้สั่งอะแสดงว่า
เอ้ายังไม่ได้ปิดตู้เหรอวะ
เราสั่ง ketchup มาหนึ่ง
คนนี้กลับบ้านไปแล้ว ปิดประตู เจ้า ขวางทางข้าโอเคปิดแล้ว
เราสั่ง ketchup ไปอย่างใช่ไหมซอสมะเขือเทศ
นอนเลยป่ะนอนเลยป่ะ
อันหนึ่งสั่งมะเขือเทศก่อน
ปิดร้านไม่ดีเลยพวกเองเนี่ยหน้าต่างยังเปิดอยู่เลย
ครับ
วันนี้เราขาดทุนไป40 ดอลลาร์สหรัฐอเมริกา
ขาดทุนเลยอะ
ปิดคอมยัง
End of day เก็บของกันดิ
ก็นี่กำลังเก็บอยู่นี่กำลังช่วยเก็บอยู่นี่
เออ ร้านเลินไม่ปิด
อันนี้ไปทำอะไร
อันนี้วางไว้
เก็บปิดปิดปิดเอาใส่ตู้เย็นได้ไหมเนี่ย
อ๋ออย่าแวบ อ๋อมารีมูฟได้
ใส่ตู้เย็นได้ไหม อ้าวไอ้เหี้ยอะไรมาวะเนี่ย
อ๋อ ketchup กู ketchup
3 ทุ่มแล้วยังมาส่งของอีกเหรอเนี่ย
ปล่อยไว้ตรงนี้แหละช่างมันเถอะ
ฉับ
เคชชับมาส่งแล้วอย่างไว
เออ เอาเสียงเอาไว้เออ
เคชชับมาส่งแล้วพ่อหนุ่ม
เอาเข้าช่อง freeze ครับ ไหนวะ
นี่กูวางไว้ที่พื้นอ่ะ
หน้าตาเป็นยังไงโอ้โหเชี่ยเป็นกระป๋องอย่างนี้เลย
เข้าช่องฟรีซเหรอวะ ketchup ไว้ในช่องฟรีซเนี่ยนะ
เออวันนี้แหละ <laughs> อย่าเข้ากันสามคน อย่าเข้ากันสามคนนี่
กูว่าจะปิดประตูแล้วเมื่อกี้
เหี้ย
ไปออกปิดวันปิดวัน
เอาไว้ตรงนี้ทำไม
อย่า อะไร เอาแล้วมันมาอยู่ตรงนี้ได้ยังไง
ประตูยังไม่ปิดเลยปิดประตู
ไอ้เหี้ย น่าโดนแล้ว
<laughs> มีผีหลอกเว้ย
<laughs> กูแล้วไอ้เหี้ย
มีผีตู้แช่
ใครก็ได้
ผีตู้แช่
ใครก็ได้
ไปเถอะปิดไปเอ็นดี
ไป ปิด
โอ้โห
คุยเออเห็นชื่อร้าน
เพิ่งเห็นว่าเออ
<laughs>
เอ็นเด้งเนี่ยกดคลิกซ้ายค้างพ่อหนุ่ม
เอ็นเด cannot let long will you order ฮะ
ไม่เห็นได้
เกิดอะไรขึ้นนะโอ้โห มีออเดอร์อะไรค้างอยู่อะ
ว่าให้ทำอะไรอ่ะ
ออเดอร์ค้างอะไรวะ
ต้องทิ้งนี่หรือเปล่าเนี่ย
หรอ
เออเข้าใจแล้วอ่ะปิดเดี๋ยวเราใส่ตู้เย็นแม่งให้หมดเลย ใส่ตู้เย็นใส่ตู้เย็นใส่ตู้เย็นไว้ ของ
เออ
ค้างคือใส่ตู้เย็นไว้
เฮ้ยมึงยกไปอย่างนั้นได้ไงอ่ะ
ที่ขวาไง
อ๋อ
ใส่ตู้เย็นหมดยัง
เข้าใจแล้วเข้าใจทุกอย่างอะไอ้เชี่ยเออ
ปิดแล้วนะ ไปรีบปิดร้านนอนแล้วไป
โหต้องเก็บร้านจริงๆด้วยว่ะกูว่าแล้ว ไอ้เชี่ยแม่งต้องเก็บร้านจริงๆปิดประตูได้ไหม ประตูนี้ไม่ได้ เจ้าของร้านปิดได้ไหมประตูนี้
ปิดยังไงมันกด
มันบอก
ปิดไม่ได้
ได้ที่ไหนอ่ะ
all player must be เบียนามีเดียถุย
อ๋อได้แล้วไอ้เชี่ยแม่งต้องเก็บของจริงๆเฮีย
กำไรลบ82 บาท